โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในตอนนี้เราก็จะมาสอนหาค่าเวลากันบ้างนะครับ ก็มันจะเหมือนกับเกม GTA V นะครับ ก็คือ เราจะ เปลี่ยนแปลงเวลาในเกมเนาะให้เป็นกลางวันหรือกลางคืนอะไรเงี้ยนะ ก็ step เหมือนกันนะครับ วิธีนะ ก็คือเรา มาดูที่นาฬิกาเนาะผมก็จะหยิบนาฬิกาขึ้นมาดูนะ แล้วก็ ผมจะค้นหาเลขของเข็มสั้นนะครับ ซึ่งเข็มสั้นตอนนี้มันอยู่ที่เลข1เนาะ ก็จะ search ตรงนี้เป็นเลข1เนาะ แล้วก็ value type เนี่ย ผมจะลองค้นหาที่2ไบต์นะครับ แล้วก็ first scan ไป เหตุผลที่ผมเลือก2ไบต์เนี่ย เพราะว่า ไอ้ตัวเลขของเข็มสั้นเนี่ย ผมคิดว่ามันน่าจะ เก็บ value น้อยเนาะ ก็คือเก็บค่าได้น้อยเนี่ย เพราะงั้น โปรแกรมเมอร์เขาก็น่าจะเลือก ตัวแปรเนี่ยให้มันเหมาะสมเนาะ เพราะงั้นก็เลยลอง2ไบต์ดูก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดไม่ได้ก็ไปลอง4ไบต์อีกทีหนึ่งเนาะ ก็ตอนนี้ก็เป็นเลข2แล้วนะครับ เราก็ search เลข2ไปนะ โอเค ระหว่างนี้เราก็ next scan เลข2ไปเรื่อยๆก็ได้นะ เพราะว่า เข็มสั้นเนี่ยมันยังไม่ชี้เลข3นะครับ ต้องรอเข็มยาวหมุนอีกรอบหนึ่งก่อน โอเค ทีนี้ก็รอนะครับ โอเค ทีนี้ ก็ค้นหาเลข3ต่อนะครับ โอเค next scan เรื่อยๆ ทีนี้ผมจะลอง แก้ไขค่าสัก3อันนี้นะครับ ที่มันเป็น static address เนาะ จะลองดูว่าไหนมันแก้ไขได้เนาะ ลองเปลี่ยนเป็น7ดูซิ อันนี้ไม่ได้ครับ อันที่2ล่ะ ไม่ได้นะครับ อันที่3ล่ะ อันนี้ได้นะครับ แสดงว่าอันนี้ใช่เนาะ เวลามันก็จะเปลี่ยนเป็นเลข7แล้ว เห็นไหม ทีเนี้ย ไอ้ตัวเนี้ยมันก็คือ ชั่วโมงเนาะ หน่วยชั่วโมง hour โอเค แล้วก็มาดูค่าที่มันอยู่ใกล้ๆกันนะครับ ก็คือ bound memory region นะ แล้วก็น่าจะอันนี้แหละ แต่ว่าเราจะแปลง display type นะครับ ให้เป็น2 byte decimal นะ อันนี้น่าจะเป็นวินาทีเนาะ อันนี้ก็น่าจะเป็น นาทีนะครับ เพราะงั้นผมก็จะก๊อปตัวนี้นะครับ แล้วก็ Ctrl V Ctrl C แล้วก็ Ctrl V นะ ตัวนี้ก็จะเป็น minute นะครับ minute ไม่แน่ใจเขียนถูกนะ ประมาณนี้ไว้ก่อนแล้วกัน แล้วก็ตัวนี้ผมจะบวกไป4ไบต์ บวก4นะครับ มันก็จะมาชี้อยู่ตรงนี้นะ โอเคตัวต่อไปก็คือ secondary นะครับ second ไม่ใช่สิ วินาทีอะไรนะ ผมจำไม่ได้ อ่ะผมเขียนแค่นี้แล้วกัน แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นบวก8นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นวินาที วินาทีในตัวเกมเนาะ มาดูว่าค่าที่อยู่ใกล้ๆกันเนี่ยมีอะไรอีกบ้างเนาะ ตัวนี้อาจจะเป็นปีก็ได้นะครับ ปี1899เนาะ อันนี้อาจจะเป็นวันที่1หรือไม่ก็เดือนนะอาจจะเป็นเดือนก็ได้ อันนี้วันที่25อะไรเงี้ยนะ โอเคก็ประมาณนี้เนาะแต่ว่าผมไม่รู้ว่า ในเกมนี้ มันดูปฏิทินยังไงนะ ทีนี้เราก็ หาค่าตัวเวลาได้แล้วเนาะเราก็สามารถที่จะ เปลี่ยนแปลงเวลานะครับให้เป็นกี่โมงก็ได้นะ ก็เปลี่ยนไปได้เลยนะเป็นสัก12ตอนเที่ยงเนาะ23ได้ไหม23คือมืดเลยนะครับ ใกล้เที่ยงคืนเนาะ หรือจะเปลี่ยนเป็นตอนเช้านะครับ7 โมงเช้าอะไรเงี้ย สว่างเลยนะครับ ประมาณนี้เนาะ ก็เปลี่ยนแปลงเวลาได้หมดเลยนะครับ โอเคครับก็ สำหรับในคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยว่าชอบหรือไม่ชอบยังไงนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากจะเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมมากกว่านี้นะผมก็มีคอร์สเรียนนะครับมาให้ทุกคนได้เรียนรู้กันเนาะ ลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับก็สำหรับในคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ
Then it's your chance to be ruthless. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret.